สวัสดีครับ ผม ArmLetTer วันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เกี่ยวกับเกม Animal Crossing เนี่ยครับ ไปชมกันเลยครับ ในทุกๆวันนะครับเกมจะให้เงินเบลกับเรานะครับ ด้วยการเคาะหินไว้พั่วนะครับ เพราะว่าพั่วมีการ คอมโบที่เร็วนะครับ ตีเร็วที่สุด เวลาเราจะเคาะนะครับ ให้เรา หาขุดหลุมไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อกัน น้องกระเด็นไปไกลนะครับ ตัวเรานะครับ เพื่อให้ได้คอมโบที่สูงที่สุดนะครับ นี่ครับ ถ้าเราทำคอมโบสูงสุดก็จะได้เงิน มาทั้งหมดอ่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ที่เคยเช็คนะครับ ลองดูกันครับ เราสามารถขุดต้นไม้ใหญ่ไปปลูกที่อื่นได้นะครับ อย่างเช่นต้นเชอร์รี่นี่นะครับ ผมกินผลไม้ไปแล้วก็ใช้พั่วนะครับ แล้วก็ขุดมันขึ้นมาครับ โดยสังเกตด้านซ้ายบนนะครับ เป็นจำนวน ที่เรากินผลไม้เข้าไปนะครับ หนึ่งผลจะสามารถขุดต้นไม้ได้หนึ่งต้นครับ การใช้ขวานเหล็กนะครับ จะเป็นการ ตัดต้นไม้โดยถาวรนะครับ ก็คือต้นไม้ก็จะเหลือแต่ตอนะครับ ดังที่ผมจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้ครับ เป็นตอไม้ หากไม่อยากตัดแบบถาวรนะครับ ให้ข้ามไปดูข้อต่อไปเลยครับ ให้เรานะครับใช้ขวานเริ่มต้นนะครับ เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เดินมาเคาะไม้สามครั้งนะครับ จะเป็นการเคาะให้ไม้ออกมานะครับ เป็นการเลี่ยงที่จะตัดต้นไม้โดยถาวรนะครับ ใช้กับพวกต้นไม้ที่เป็น ผลไม้ก็ได้นะครับ โอเค เราไปลองดูอีก อันดีกว่า ครับผม ใช้กับต้นไม้ธรรมดานี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นประจำวันนะครับที่เราจะต้องอาหาหลุมแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะขุดเอาฟอสซิลนะครับ โดยในแต่ละวันนะครับจะมีฟอสซิลให้ขุดประมาณ สามถึงสี่ อันต่อวันนะครับ โดยฟอสซิลสามารถไป access ได้กับนกฮูกในพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็เอามาบริจาคให้พิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ถ้ามันซ้ำแล้วเราสามารถเอาไปขายนะครับ ชิ้นหนึ่งได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ArmLetTer นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ